ครับก็รู้สึกภูมิใจมากครับว่าที่เราไปแล้วเราสามารถคว้าเหรียญกลับมาได้ครับ รู้สึกดีใจมากครับ ก็ตอนแรกไปก็คือไม่ได้หวังไม่คิดว่าจะได้เหรียญหรือว่าจะได้อะไรครับ หวังแค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพราะว่าเราได้ไปแข่งที่โดม สองร้อยห้าสิบ เนี่ยคือก็ถือว่าเป็นการที่ได้รับประสบการณ์เก็บเกี่ยวมาแล้วครับ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีแค่โดม สามร้อยสามสิบสาม เมตรนะครับ ที่เป็นโดมใหญ่โดมเปิดเนี่ยครับ ก็ทำให้พอไปแข่งขันในต่างประเทศที่มีโดม สองร้อยห้าสิบ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นการที่เราสามารถไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปทำความรู้จักสนามที่เป็นมาตรฐานสากลนานาชาติได้ครับผม ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ส่งผมไปแข่งในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณกำลังใจจากทางบ้าน จากประเทศไทยจากคนรอบตัวทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณจากครอบครัวนะครับ เป็นสำคัญมากเลยครับกำลังใจสำคัญที่สุดของผม สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็อยากจะขอบคุณสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็พลเอกเดชาเหมกสีนะครับ ที่เห็นโอกาสในครั้งนี้นะครับ แล้วส่งผมไปแข่งทำให้สามารถคว้าเหรียญรางวัลนี้มาได้ครับ เพื่อคนไทยครับผมขอบคุณครับ ก็แท็กเอเชียครั้งนี้ก็เราสามารถคิดว่าเราสู้ได้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในเอเชียครับผม ที่เราเคยแข่งกันมาแล้ว เรารู้กันอยู่แล้วครับ ก็ไม่ประมาททำเต็มที่แน่นอนครับผม